สวัสดีนักเรียนนักศึกษาที่เรียนในรายวิชาโครงงาน ทุกๆคนนะครับ โดยเฉพาะนักศึกษาระดับ ปวส สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล แผนกวิชาคอมพิวเตอร์นะครับ ที่ได้เรียนรายวิชาโครงงาน 1 โครงงาน 2 ประจำปีการศึกษา 2565 กับครูนะครับ วันนี้มีเทคนิคดีๆ ที่จะมานำเสนอเพื่อให้เราเอาไปใช้ในการจัดเอกสารของเราให้ดีมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือเรื่องของการย่อลิงก์หรือ URL ที่มีความยาวมากๆ ให้มันสั้นลงนะครับ โดยใช้เครื่องมือของเว็บ bitly.com นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าวันนี้เรามาเรียนรู้ในเรื่องของการย่อลิงก์ที่มันมีความยาวมากๆ ให้สั้นลงด้วยเว็บ bitly.com สาเหตุที่ต้องมีการย่อลิงก์นะครับ เพราะว่าเวลาที่เราจะทำเอกสาร ไม่ว่าจะเป็นเอกสารบรรณานุกรม เอกสารบทที่ 2 3 4 หรือภาคผนวกบางส่วน ถ้ามีกรณีของการใส่ลิงก์หรือ URL ลงไปในเนื้อหาในเอกสารของเราเนี่ย บางทีลิงก์ตัวนั้นเนี่ยมันจะมีความยาวผิดปกตินะครับ อย่างเช่น มีความยาวมากถึง 5 บรรทัด 6 บรรทัด หรือบางคน 3 บรรทัดก็ถือว่ายาวแล้วนะครับ เวลาเราเอาไปใส่เนี่ยมันจะทำให้การจัดเอกสารของเรามันดูเลอะเทอะดูขี้เหร่เกินไปนะครับ ดังนั้นเราจึงควรจะรู้ว่ามันจะมีวิธีการทำให้ลิงก์เหล่านั้นมันดูสั้นลงนะครับ ดูสั้นลงแต่สามารถที่จะเปิดได้ตามลิงก์ต้นฉบับเลยนะครับ คือลิงก์จริงมันจะยาวขนาดไหนก็แล้วแต่ แต่ถ้าเราย่อให้สั้นลง แล้วลิงก์ที่สั้นตัวเนี้ยเวลาเราคลิกเปิดหรือพิมพ์ตามเนี่ยมันก็จะขยายให้มีขนาดลิงก์เหมือนกับที่เราก๊อปมาในครั้งแรกนะครับ นี่คือสาเหตุที่ต้องมาสอนเรื่องนี้ เอกสารของเราก็จะได้ดูน่าดูยิ่งขึ้น ไม่ยาว ไม่ใช้พื้นที่ในการจัดเอกสารมากเกินไป โดยเฉพาะในส่วนของการทำบรรณานุกรมนะครับ เชื่อเหลือเกินว่าทุกกลุ่มที่ไปตามหาเนื้อหามาใส่ในบทที่ 2 ให้ครู มักจะนำเนื้อหามาจากเว็บไซต์ พอนำเนื้อหาจากเว็บไซต์มาเนี่ยเราจะต้องทำบรรณานุกรม ก็คือใส่แหล่งที่มาให้ครูด้วย ซึ่งจะเป็นการใส่แหล่งที่มาที่เรียกว่าการอ้างอิงหรือเขียนบรรณานุกรมในรูปแบบของเว็บไซต์ หรือแหล่งเรียนรู้อิเล็กทรอนิกส์ อันนี้คือที่มาที่ไปนะครับที่ต้องสอนเรื่องนี้ก็จะมีประมาณนี้ ส่วนเครื่องมือนะครับก็จะอยู่ในเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า bitly.com เราก็สามารถที่จะพิมพ์ URL ตัวนี้หรือว่าไป search ใน Google ก็ได้ว่า ถ้าต้องการย่อลิงก์เนี่ยใช้ bitly.com ได้นะครับ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูนะครับ โดยจะทำการคัดลอกลิงก์ตัวอย่างที่เป็นลิงก์ต้นฉบับ แล้วมันมีความยาวมากๆมาใส่นะครับ แล้วก็จะสอนวิธีการย่อลิงก์จากเว็บ bitly และเอาเว็บ bitly มาเอาลิงก์จากเว็บ bitly มาใส่นะครับ แล้วเราจะทดลองเปิดดูว่า เวลาที่เราก็มาใส่เราคลิกเปิดหรือเปิดกับเว็บเบราว์เซอร์แล้วมันจะไปยังหน้า ต้นฉบับเหมือนลิงก์ต้นฉบับหรือเปล่านะครับ ก็อันดับแรกนะครับ ก็ไปตามหาเนื้อหาก่อนนะครับ อย่างตอนเนี้ย ครูก็ลองตามหาเนื้อหาข้อมูลนะครับ ที่จะเอามาทำในเอกสารบทที่2นะครับ ก็คือกระบวนการผลิตวิดีทัศน์และภาพยนตร์พวกนี้นะครับ ซึ่ง เป็นตัวอย่างนะสำหรับบางกลุ่มที่ทำเกี่ยวกับวิดีทัศน์เนี่ยจะต้องรู้ทฤษฎีพวกนี้นะครับทฤษฎีพวกนี้ ดังนั้นในเอกสารบทที่2เราต้องมีพวกนี้ ก็เลยมาค้นหาครับเนี่ยได้เนื้อหาแล้วในการเอาไปใส่ในบทที่2ของพวกเรานะครับเนื้อหา ตรงเนื้อหาเนี่ยเราเอาไปใส่ในบทที่2แต่ในส่วนของการทำบรรณานุกรมนั้น สิ่งที่เราต้องเอาไปเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ ก็คือตรงนี้ครับเนี่ย ดูข้างบนนี้นะครับเนี่ยในช่อง URL นะเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ ถ้าเราคลิกคลุมทั้งหมดเนี่ย ตรงเนี้ยครับเนี่ยที่ครู ทำไฮไลท์เอาไว้นะครับเนี่ยตรงเนี้ยเขาจะเรียกว่า URL หรือ link นะครับ link ซึ่งจะเป็นตัวที่เราจะเอาไปใส่ในบรรณานุกรมด้วย เพราะว่ารูปแบบของการจัดเว็บไซต์เนี่ยต้องใส่ลิงก์ไปด้วยนะครับ ทดลองนะครับ ครูจะก๊อปลิงก์ตรงนี้ไป ซูมให้ดูนะครับก๊อปก็ Ctrl A ก็ได้ครับ คลิกที่ลิงก์ Ctrl A ก็ได้เนี่ยมันก็จะคลุมทั้งหมด แล้วก็คลิกขวา Copy นะครับ Copy เสร็จ อันนี้จะทดลองนะครับ เดี๋ยวเวลาเราทำบรรณานุกรมเนี่ยเราจะมีรูปแบบการใส่ ทดลองนะครับ เอาลิงก์มาใส่ครับ คลิกขวา มาใส่ปั๊บนี่ครับเนี่ย พอครูเอาลิงก์มาใส่เนี่ย ปรากฏว่าเฮ้ยลิงก์มันยาวครับ กี่บรรทัดครับ1 2 3 4 5 6ตั้ง6บรรทัดนะครับ กลับไปดูใหม่ แต่ว่าลิงก์ที่มันปรากฏอยู่ตรงเนี้ยนะครับ เห็นไหมครับ เฮ้ยมันดูสั้นๆนะ น่าจะไม่เกิน1บรรทัดนะครับ แต่เวลาที่เราเอาไปใส่เนี่ย ปรากฏว่าลิงก์มันยาวมากครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าถ้ามันมีภาษาไทยอยู่ด้วยเนี่ย เวลาที่ลิงก์มันจะไปปรากฏในเอกสารของเราเนี่ย มันจะไม่ได้แสดงภาษาไทยนะครับ มันจะแสดงข้อมูลที่เป็นยาวๆแบบเนี้ยนะครับพูดง่ายๆคือมันแปลงให้เป็นลิงก์ที่ถูกต้องกว่าเดิมนะครับงั้นถ้าใครไปก๊อปลิงก์ที่มันมีข้อความภาษาไทยมาด้วยนะครับ เวลาที่เราก๊อปมาวางเนี่ย เราก็จะเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ ซึ่ง เวลาที่เรา จะเข้าถึงหน้าเว็บนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับครูลองก๊อปปี้นะครูลองก๊อปปี้ คัดลอกนะครับ หรือบางคนจะสร้างเป็นลิงก์แล้วก็คลิกจากเอกสารไปเลยก็ได้นะครับ เอามาวางนะครับ กด enter มันก็จะย่อเป็นลิงก์สั้นๆ ให้เหมือนเดิมแบบนี้นะครับ แต่ว่าในเอกสารของเราเนี่ยมันดูยาวเกินไปเห็นไหมครับ มันดูยาวเกินไปซึ่งครูไม่ชอบนะครับ บอกตรงๆ แล้วเวลาที่เอกสารเราทำมาเนี่ยมันจะดูแบบ เลอะเทอะนะครับเปลืองพื้นที่มาก ดังนั้นเราจะต้องทำการย่อลิงก์ให้ครูนิดหนึ่ง โดยใช้เครื่องมือก็คือเว็บ bitly ตัวนี้ มาดูกัน เราก็ทำการ ไปที่ Google ก็ได้นะครับ ถ้าจำชื่อลิงก์ไม่ได้ครับ แล้วก็พิมพ์ง่ายๆเลยครับ bit bitly แค่นี้ สัญลักษณ์ของโปรแกรมหรือของเว็บก็จะเป็นสีส้มๆแบบนี้นะครับ เห็นแล้วก็คลิกไปเลย พอคลิกเสร็จเนี่ยครับ เจอหรือยังครับ bitly.com เนี่ยมันก็จะเป็นเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับการทำ URL ให้สั้นลง หรือสามารถกำหนดอย่างอื่นได้นะครับ เราก็คลิกเข้าไป พอคลิกเข้าไปเสร็จปั๊บ รอนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเร็วอินเทอร์เน็ตของพวกเรานะครับ มันก็จะปรากฏหน้านี้ขึ้นมานะครับ ตรง Get Start ตรงนี้ก็ปิดนะครับ เป็นการแนะนำ เฉยๆนะครับ หน้านี้คือหน้าเว็บของ Bitly นะครับ ให้เราทำการเลื่อนลงมานิดหนึ่งครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนิดหนึ่ง นี่มันจะอยู่ตรงนี้ครับ ดูนะเนี่ยตรงนี้ นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ สำหรับช่องที่เราจะใช้ในการสร้างลิงก์สั้นของเรานะครับ อ่ะอันดับแรกก็คือเราจะต้องมีในส่วนของ ลิงก์ที่มันยาวๆนะครับ เราก็ต้องไปก๊อปมาใส่ตรงนี้แหละครับ มาใส่ตรงนี้นะครับ โอเคนะ ก็กลับไปที่หน้าเว็บของเรานะครับ ครูก็ก๊อปมาเลยครับ คลุม คลิกขวา Copy แบบนี้มา หรือบางคนถนัดใช้คีย์ลัดก็ใช้ไปนะครับ คลุมทั้งหมด คลิกขวา Copy พอ Copy เสร็จปั๊บ มาเปิดหน้า bitly นะครับ แล้วก็เอา เมาส์มาวางนะครับ คลิกขวาแล้วก็เลือก Paste ครับนี่แบบนี้ มันจะยาวยังไงไม่ได้สนใจนะครับ แต่ให้เราเอามาวางไว้ก่อนแบบนี้นะครับ พอวางไว้เสร็จปั๊บ ขั้นตอนต่อไปคือเราต้องมากดปุ่มนี้นะครับนี่ปุ่มนี้เขาเรียกว่าปุ่มทำให้สั้นลงนะครับ กดเลยนะครับ 1 2 3ปั๊บ พอกดเสร็จปุ๊บ มันก็จะมีรายการ หน้าต่างนะครับโผล่ขึ้นมาข้างล่างตรงนี้นะครับ แล้วสิ่งที่เราต้องการนั้นมันก็จะมาปรากฏตรงนี้แล้วครับ ปรากฏตรงนี้แล้วก็ปรากฏตรงนี้ครับ มีอยู่2ที่นะ มีอยู่2ที่ คำถามคือเราจะใช้ตัวไหนนะครับ ใช้ตัวไหนก็ได้เพราะมันเป็นตัวเดียวกัน ดังนั้นเราจะได้ลิงก์สั้นๆมาแล้วนะครับ วิธีการที่ง่ายที่สุดก็คือมาคลิกตรงคำว่า copy ตรงนี้ครับนี่ ปุ่ม copy ตรงนี้ครับ คลิกเลยครับ copy หนึ่งครั้ง มันก็จะ copy เก็บไว้ให้เราแล้วนะครับ แล้วหน้าที่ของเราก็คือ เอามาวางในตำแหน่งที่เราต้องการจะให้ลิงก์ของเราปรากฏนะครับ ครูก็เอามาวางไว้ตรงนี้นะครับ แต่เวลาเอาไปใส่ของเราก็เรื่องของเรา คลิกขวาวางแบบนี้ครับ นี่ มันก็จะได้เป็นในส่วนของลิงก์สั้นๆออกมาแบบนี้ครับ นะ เนี่ยลิงก์สั้นๆออกมาแบบนี้ ก็ จะมีค่าเท่ากับตรงนี้เลยครับนี่จะมีค่าเท่ากับลิงก์ยาวๆตรงนี้เลย ไม่เชื่อนะครับ ไม่เชื่อต้องทดลองนะ ครูจะ Copy ครับครูจะ Copy ลิงก์แค่นี้นะครับ คลุมเอาไว้คลิกขวา Copy แล้วไปเปิดเว็บเบราว์เซอร์แท็บใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วก็วางนะครับ Paste แบบนี้กด Enter ครับ รอสักพักหนึ่ง มันก็จะ วิ่งไปยัง เว็บไซต์ ที่เป็น ลิงก์ยาวๆ ที่เราเอามาย่อนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยมันไปแล้วนะครับ เห็นไหม ฉะนั้น เวลาที่เราทำบรรณานุกรมหรือจะแทรกลิงก์ลงไปเนี่ยอย่ามาแทรกยาวๆแบบนี้ให้ครูนะครับเอาไปแปลงให้มันเป็นลิงก์สั้นๆแบบนี้ดีกว่านะครับเนี่ยโดยใช้เว็บ bitly ตัวนี้หรือจะใช้ตัวอื่นก็ได้ก็ไม่มีปัญหานะครับแล้วแต่เรานะครับ ก็ต้องบอกเลยว่ามันมีเว็บย่อลิงก์เยอะแต่ที่ครูใช้ตัวนี้เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันง่ายแล้วก็มันถูกชะตายังไงไม่รู้นะครับแต่ว่ามันก็มีข้อจำกัดนะครับอย่างเช่น สร้างลิงก์ ในแต่ละวันได้จำนวนจำกัดไม่รู้กี่ครั้งนะครับแต่ว่าตอนนั้นเคยสร้างเยอะมากแล้วมันบอกว่า หมดสิทธิ์ในการสร้างนะครับแต่ถ้าใครมีเว็บหรือมีลิงก์ดีๆกว่านี้ก็เข้าไปใช้งานก็ได้ แต่สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำในส่วนของ bitly ให้เราได้ทำการสร้างลิงก์สั้นๆแบบนี้ให้ครูนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เวลาที่เราทำงานมาส่งครูนะครับกลุ่มไหนที่ดูแล้วก็กรุณาคอมเมนต์ไว้ด้วยว่าเข้ามาดูหรือเข้ามาเรียนรู้แล้วนะครับเพราะอย่างน้อยครูจะได้รู้ว่า สิ่งที่ครูสอนย้อนหลังให้เราดูเนี่ยมันมีคนเข้ามาดูนะครับ นะก็ มีปัญหาอะไร ไม่กล้าถามครูก็กลับมาดูลิงก์กลับมาดูคลิปใน YouTube ตัวนี้ก่อนนะครับจะได้ เข้าใจด้วยตนเองมากยิ่งขึ้นแล้วก็จะได้ลองปฏิบัติด้วยตนเองนะครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไป จะเป็นเรื่องอะไรนั้นก็ติดตามนะครับวันนี้พอแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ